ด้วยนะครับเดี๋ยวท่านรสนาก็คงจะแสดงความคิดเห็นแล้วก็มีข้อมูลบางประการนะครับแล้วก็รวมทั้งตอบคำถามท่านผู้มีเกียรติด้วยนะครับเชิญครับ
ก็ขอบคุณนะคะท่านสมชายแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านที่จริงได้รับมอบหมายเป็นคนสรุปนะแต่จริงๆคิดว่าประเด็นเท่าที่เราพูดเนี่ยมันก็มีความแจ่มชัดก็คิดว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องสรุปอะไรสำหรับตัวเองก็อยากจะร่วมแสดงความคิดเห็น ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะส่วนประเด็นที่ท่านผู้เข้าร่วมเสวนาที่ถามเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายคอร์รัปชันไม่ควรมีอายุความโอ้ยเราเรียกร้องมานานมากเลยนะแต่มันก็เป็นไปไม่ได้แม้แต่ตอนที่มีการแก้ไขพรบของปปช.ว่าไอ้คดีที่เกี่ยวกับร่ำรวยผิดปกติซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตอนปี 42 เนี่ยพรบปปช.ระบุว่า ผู้ที่จะถูกร้องเรื่องความร่ำรวยผิดปกตินั้นต้องอยู่ในตำแหน่งหรือพ้นตำแหน่งไม่เกิน2ปีพวกเราก็บอกว่าโอ้ยไอ้เรื่องนี้มันยากมากมันควรจะไม่มีอายุความเลยสู้ไปสู้มาเขาแก้ปปช.ได้แค่5ปี ยังคิดว่า5ปีนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะถ้าท่านจำได้ว่า นายพลท่านหนึ่งซึ่งทำการปฏิวัติไปเมื่อครั้งหนึ่งในประเทศไทยแล้วก็ในภายหลังเขาพบว่าภรรยาน้อยภรรยาหลวง ทะเลาะกันว่ามีเงิน อยู่ในบัญชี 4,000 ล้าน ไม่ใช่ ช้ากว่านั้น นายพลเสื้อคับอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีประชาชนไปยื่นฟ้องกับศาลไม่ใช่ศาลยื่นฟ้องปปช.เรื่องร่ำรวยผิดปกติปรากฏว่าปปช.รับเรื่องแล้วบอกว่าคดีนี้ไม่สามารถพิจารณาได้เพราะมันเกิน2ปีไปแล้ว เขาพ้นตำแหน่งเกิน2ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันยากถ้าท่านจำได้สมัยอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะฮะท่านตัดสินคดีกินป่าของรัฐมนตรีพลเอกสุรจิตจารุเสรณีโดยการต่อสู้ตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาแล้วท่านตัดสินให้จำคุกนะคะจนไปเสียชีวิตในคุกแต่พอคดีเรื่องความร่ำรวยผิดปกติของจอมพลถนอมเนี่ยท่านกลับไปใช้มาตรา 17 ของรัฐธรรมนูญที่ออกมาตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์ แสดงว่าการร่ำรวยผิดปกตินั้นเนี่ยการตรวจสอบนี้เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกรณีทุจริตยาเนี่ยเป็นคดีแรกนะคะที่ผ่านศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วพบว่ารัฐมนตรีร่ำรวยผิดปกติ มีเงินเกินมา 233.8 ล้านแล้วก็ถูกศาลพิพากษาให้ยึดทรัพย์แต่ว่ากรณีอื่นๆนั้นเนี่ยเป็นการใช้มาตรา 17 ทั้งนั้น จริงๆพวกเราเนี่ยอยากจะเรียกร้องเลยว่าคดีพวกนี้เนี่ยควรไม่มีอายุความหรือถ้าจะมีอายุความก็ต้องเป็นอายุความแบบคดีอาญาคืออย่างน้อย 20 ปี แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าอุปมาว่าเราจะให้แมวอ่ะ ที่มันจะกินปลาย่างแล้วบอกว่าให้แมวเนี่ยเอากระพวนมาผูกคอตัวเองเพื่อให้คนรู้ว่าตอนนี้ฉันจะไปกินปลาย่างแล้วนะ มันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้นนะฮะเพราะกฎหมายไม่ต้องผ่านสภาสภาเนี่ยการทุจริตคอร์รัปชันก็อย่างที่อาจารย์คมสันพูดอะไอ้วิบัติภัยทั้งหลายก็เกิดขึ้นจากที่นี่ใช่ไหมท่านใช้คำว่าอะไรนะ <laughs> ความชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงใช่ไหมเกิดขึ้นจากที่นี่เพราะฉะนั้นคุณจะให้ที่นี่ออกกฎหมายเพื่อที่จะฟอกตัวเองให้มีจะฟอกถูกให้เป็นผิดหรือฟอกผิดให้เป็นถูกไอ้ฟอกผิดให้ถูกเป็นผิดคงทำไม่ได้นะแต่ไอ้ฟอกผิดให้เป็นถูกเนี่ยมักกระทำกันอยู่เสมอนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องอยู่นอกประเด็นนะคะทีนี้ดิฉันเองก็อยากจะกลับมาพูดถึงไอ้ประเด็นเรื่องสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยดิฉันก็คงไม่อยากจะลงรายละเอียดในสิ่งที่เพื่อนๆหลายท่านแล้วก็รวมทั้งนักวิชาการได้พูดไปแล้วแต่ดิฉันคิดว่าประเด็นเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 40 เป็นต้นมาเนี่ย รูปแบบของรัฐธรรมนูญเราเนี่ยมันออกแบบมาโดยดิฉันเชื่อว่าคงได้แนวความคิดจาก ทางของเยอรมันนะคะซึ่งดิฉันคิดว่าเยอรมันเองนั้นเนี่ยเขาประสบกับปัญหาทางการเมืองมากซึ่งมาจากเผด็จการรัฐสภา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงได้มี กำหนดในเรื่องศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาเพื่อที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเป็น ตัวที่จะถ่วงดุล อำนาจของฝ่ายบริหารซึ่งมีมหาศาลซึ่งเราจะเห็นเลยนะว่ารัฐธรรมนูญปี 40 นั้นเนี่ยได้ให้อำนาจฝ่ายบริหาร มาก แล้วก็จึงได้ออกแบบให้มีองค์กรอิสระต่างๆมีศาลรัฐธรรมนูญมีศาลปกครองมีอะไรพวกนี้ขึ้นมาเพื่อถ่วงดุล แต่ว่าเวลานี้เขาที่เขาจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าท่านฟังสิ่งที่สสก็อภิปรายเขาก็บอกว่า จะต้องมีการถ่วงดุลฝ่ายตุลาการ เพราะตุลาการมีอำนาจมากเกินไปอันนี้คิดว่ามันกลับหัวเป็นหางหางเป็นหัวนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีตุลาการเอาไว้เพื่อจะถ่วงดุลอำนาจที่มหาศาลของสภารวมกับฝ่ายบริหารคือจริงๆระบบการปกครองเรามันเป็นอำนาจสามนะคะคือฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายตุลาการแต่จริงๆต้องบอกว่าในทางปฏิบัติแล้วมันเหลืออำนาจสองอะค่ะ ก็คือฝ่ายบริหารนั้น ถูกเลือกมาโดยฝ่ายนิติบัญญัติเพราะฉะนั้นถึงแม้เขาจะออกแบบระบบเช่นนายกเป็นคนขยายหรือเป็นคนประกาศให้มี เปิดสมัยประชุมของสภาแต่สภาก็จะมีอำนาจในการที่จะยื่นอภิปรายถอดถอนรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีทั้งหมดใช่ไหม แต่ไอ้ตรงส่วนนี้ก็คือมันก็เป็นรูปแบบแต่ว่าในกระบวนการถ่วงดุลกันและกันระหว่างสภากับฝ่ายบริหารมันจะไม่เกิดขึ้นการถ่วงดุลมันจะเกิดขึ้นได้โดยในส่วนของตุลาการเท่านั้นและเรียนคิดว่าตั้งแต่เรามีรัฐธรรมนูญปี 40 เป็นต้นมาเนี่ยเราได้เปลี่ยนระบบศาลมาเป็นศาลคู่ซึ่งศาลคู่ก็คือมี ศาล ศาลคู่ขนานกันฮะเป็นศาลคู่ขนานคือมีศาลยุติธรรมอันหนึ่งกับศาลทางการเมืองก็คือศาลรัฐธรรมนูญและ ศาลปกครองขึ้นมาซึ่งศาลสองส่วนนี้เนี่ยเน้นคิดว่าในส่วนของศาลปกครองนั้นเนี่ยก็มีขึ้นมาเพื่อจะคุ้มครองสิทธิของประชาชนที่รับ ใช้อำนาจออกคำสั่งทางปกครองไปละเมิดสิทธิของประชาชนประชาชนก็จะสามารถฟ้องต่อศาลปกครองโดยตรงได้ส่วนในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนี้คิดว่าก็เป็นองค์กรที่จะดูว่าในการออกกฎหมายของนิติบัญญัติของสภานิติบัญญัตินั้นเนี่ยไปขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่แต่เวลานี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่คนจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่า สภาเนี่ยใหญ่สุด เพราะสภาได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนนะทีนี้ไอ้ตรงนี้ไอ้ทฤษฎีตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นทฤษฎีที่จริงๆแล้ว supremacy of Parliament กับ supremacy of Constitution เนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่เวลานี้เราจะได้ยินอยู่เรื่อยๆว่า อ้าวไอ้รัฐสภาเนี่ยมันสูงสุดเลือกตั้งมาจากประชาชน ส่วนศาลเนี่ยมาจากการแต่งตั้งเอ้ยคุณมีสิทธิ์อะไรที่เข้ามาก้าวก่ายนะคะหรือแม้แต่ตอนที่เรามีศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ๆที่เราเรียกกันว่าตุลาการภิวัตน์เนี่ยซึ่งมาจากคำว่า judicial review ซึ่งจริงๆแล้ว judicial review ในภาษาต่างประเทศเขาไม่ได้แปลว่าตุลาการภิวัตน์นะคะเขาแปลว่าการที่มี ศาลเนี่ยที่จะมาพิจารณาว่าการออกกฎหมายของสภานิติบัญญัตินั้นเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่หรือรวมไปถึงการกระทำด้วยเพราะฉะนั้นนิ้งคิดว่าในมาตรา 68 นั้นเนี่ยมันอยู่ในอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่จะป้องกันไม่ให้ กระบวนการในการออกกฎหมายหรือการกระทำนั้นเนี่ยไปขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะว่าต้องบอกว่าในระบบของบ้านเรานั้นเนี่ยเราถือว่าเป็น supremacy of constitution คือเรามีรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งสูงสุดไม่ใช่สภานะคะสภาเนี่ยเรามีการแบ่งแยกเป็นฝ่ายสภาฝ่ายบริหารคือรัฐบาลแล้วก็ตุลาการองค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาจะเป็นองค์กรที่รับอำนาจตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นอย่างที่หลายท่านได้อภิปรายไปว่าเมื่อองค์กรที่รับอำนาจตามรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย คุณไม่ใช่องค์กรที่ให้รัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่ใช่องค์กรที่รัฐธรรมนูญคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาประหารรัฐธรรมนูญอย่างที่หลายคนพูดดิฉันพูดในสภาก็โดนต่อต้านกันเต็มไปหมดตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับหัวหมอยกร่างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นสร้างรัฐธรรมนูญฉบับลูกฆ่าแม่ควายฆ่าพ่อควายทรพีอะไรเงี้ยก็ปรากฏประท้วงกันเป็นที่สนุกสนานนะฮะ ซึ่งดิฉันเองก็คิดว่า ในกระบวนการตรงส่วนนี้เนี่ยจริงๆในต่างประเทศที่เขาต้องบอกว่าการที่เยอรมันเนี่ยเขาจะต้องมีศาลรัฐธรรมนูญพวกนี้ขึ้นมาเพราะเขามีประสบการณ์อันขมขื่น จากยุคของฮิตเลอร์ แล้วบอกได้เลยนะฮะว่าถ้าเราไปดูในเรื่องของสมัยของฮิตเลอร์เนี่ย ฮิตเลอร์เองตอนที่เขาได้เลือกตั้งมานะฮะเขาได้เลือกตั้งมา ในจำนวน600กว่าเสียงเขาได้มา200กว่าเสียงนะฮะเป็นเสียงข้างมากในสภา แล้วก็มี พรรคเยอรมันอะไรของเขาเนี่ยนะ ชาติเยอรมันเนี่ย120กว่าใช่ไหมฮะแล้วก็มีพรรคอะไรโบลิเวียซึ่งมันเป็นกลุ่มศาสนาเนี่ย เป็นก็ได้คะแนนเสียงเยอะนะฮะแต่ปรากฏว่าประธานาธิบดีไฮเดนเบิร์กเนี่ยไม่แต่งตั้งให้ฮิตเลอร์เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งคนอื่นแต่เนื่องจากว่าในยุคนั้นเนี่ย รัฐบาลคือนายกรัฐมนตรีคนที่ไฮเดนเบิร์กตั้งขึ้นมานั้นเนี่ย ปาแปงเขาไม่สามารถแก้ปัญหาภายในประเทศได้จนในที่สุดเนี่ยเขาต้อง ตั้งฮิตเลอร์ขึ้นมาทีนี้ฮิตเลอร์เนี่ยก็เนื่องจากว่า ดิฉันเองคิดว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบ ระหว่างฮิตเลอร์กับท่านอดีตนายกทักษิณนะอย่างนี้ฮิตเลอร์เนี่ยเขามีความรักประเทศชาติบ้านเมืองมากกว่านะ เขาเนี่ยมองว่าเยอรมันหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย มันถูกลุมกินโต๊ะโดยบรรดาสัมพันธมิตรทั้งหลายสัญญาแวร์ซายทั้งหลายเพราะนั้นเขาสามารถปลุกจิตใจความรักชาติของคนเยอรมันแล้วฉีกสัญญาแวร์ซาย แต่สิ่งที่ฮิตเลอร์เขาต้องการทำเขาก็ต้องการได้อำนาจสมบูรณ์ ถึงแม้เขาเป็นนายกเนี่ยที่เขาได้อำนาจแล้วแต่เขาก็ยังไม่พอเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยทำให้มีการออกกฎหมายที่เราเรียกว่ากฎหมายฉบับมอบอำนาจรัฐบัญญัติมอบอำนาจนะที่เรียกว่า Enabling Act โดยให้ผ่านสภานะคะแล้วก็มอบอำนาจให้ฮิตเลอร์ หลังจากมอบอำนาจนี้แล้วเนี่ยทำให้ฮิตเลอร์เนี่ยสามารถที่จะนำเยอรมันเข้าสู่สงครามครั้งที่สองแล้วก็สามารถที่จะฆ่าชาวยิวเนี่ย6 ล้านคน เพราะนั้นยังคิดว่าประสบการณ์อันขมขื่นอันนี้ของเยอรมันเนี่ยทำให้เขาไม่ต้องการที่จะให้เผด็จการเสียงข้างมากในสภานั้นเนี่ยสามารถนำพาประเทศเขาไปสู่ความวินาศความหายนะทั้งหลายเพราะฉะนั้นไอ้การที่มีศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาเนี่ยเพื่อถ่วงดุล อำนาจเสียงข้างมากของสภาเพราะฉะนั้นไอ้การที่ประเทศไทยเราเนี่ยตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 40 เรานำเอาระบบอันนี้เข้ามานั้นเนี่ยก็เพื่อจะถ่วงดุลเสียงข้างมากเพราะเวลาที่เราบอกว่า majority rule minority right เนี่ยไม่ได้แปลว่า เอ้ย majority ลากพาไปทุกอย่างนะ minority right นี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจึงเป็นช่องทาง ที่เสียงข้างน้อยจะสามารถอาศัย ศาลตรงนี้ในการที่จะตีความในการที่จะกำกับไม่ให้ฝ่ายบริหารหรือสภาในการทำอะไรที่นอกกฎหมายแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีเฉพาะประเทศเรานะคะอเมริกาเองเนี่ยเขาก็มีสิ่งที่เรียกว่าไอ้ judicial review เหมือนกัน คดีที่สำคัญอันหนึ่งเนี่ยอาจารย์คมสันอาจจะพูดได้เกี่ยวกับเรื่องมาเบอรี่กับเมดิสันใช่ไหม มาเบอรี่เนี่ยเขาเป็นผู้พิพากษาท้องถิ่นที่ได้รับเลือกขึ้นมาในสมัยประธานาธิบดีอดัมในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนที่อดัมจะพ้นตำแหน่งแล้วปรากฏพอเขาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเจฟเฟอร์สันขึ้นมาเจฟเฟอร์สันกลับสั่งให้เมดิสันไม่ยอมมอบอำนาจไอ้ใบแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้พิพากษาท้องถิ่นปรากฏว่ามาเบอรี่ก็ไปฟ้องศาลสูง ว่าเอาไอ้มาตรา 13 ของไอ้ศาลเนี่ยมาว่าบังคับเพื่อให้ศาลเนี่ยบังคับให้ ทางประธานาธิบดีสั่งให้เขามอบตาตั้งให้ตัวเองปรากฏศาลตัดสินพลิกเลยนะบอกว่า ไอ้มาตรา 13น่ะขัดรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นไม่ต้องส่ง อันนี้แหละเป็นตัวพลิกเลยว่าทำไมศาลจึงเข้าไปแทรกแซง สภานิติบัญญัติแล้วไม่ใช่เฉพาะในต่างประเทศนะประเทศไทยก็มีพรบอาชญากรสงครามในปี 2489 นะฮะที่ออกมาตอนนั้นเขาเอาจอมพลป.กลับมา จากการที่จะถูกแขวนคอมากลับมาว่าประเทศไทยจะลงโทษเองทีนี้เมื่อเอากลับมาแล้วเนี่ยประเทศไทยไม่มีพรบอาชญากรสงครามสภาก็ออกพรบอาชญากรสงครามขึ้นมาเพื่อจะลงโทษปรากฏว่าศาลเนี่ยตัดสินว่า สภาไม่มีสิทธิ์ที่จะลงโทษเนื่องจากว่า เหตุการณ์เนี่ยไอ้กฎหมายนี่มันไปย้อนหลังไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเคยมีประวัติศาสตร์มาแล้วในแง่ที่ศาลเนี่ยเข้าไปตัดสินในส่วนนี้ได้ว่าสภาถ้าหากคุณจะมาออกกฎหมายอะไรก็ตามที่มันนอกเหนือรัฐธรรมนูญหรือขัดหลักการตรงนี้เนี่ยคุณทำไม่ได้เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าในกรณีของการที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยโดย เข้ามาแก้ที่ตัวเครื่องมือในการแก้เนี่ยมาตรา291คือเครื่องมือให้คุณแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะและที่หมอนี่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับหัวหมอก็คือคุณมาแก้เครื่องมือเพื่อให้เอาเครื่องมือนั้นน่ะมาเชือดคอตัวเองอย่างเงี้ยว่าไอ้นี่มันประเภทดูเอาตาม หลักสามัญสำนึกเนี่ยมันก็ไม่น่าเป็นไปได้อยู่แล้วอันนี้แต่เขาจะเป็นไปได้เพราะว่าเขาก็จะเอาเสียงข้างมากลากพากันไป นะเวลาเราเถียงกันในสภาเราบอกอ้าวไอ้พวกนี้ไม่มาฟังเลย กลับไปนอนกันหมดนี่เอารถตู้ขนาดใหญ่ใช่ไหมมาตั้งจอดหน้าสภาให้บรรดาสมาชิกทั้งหลายเนี่ยไปนอนพักผ่อนเอนหลังกันพอเวลากดออดปุ๊บก็แห่กันมาใช่ไหมใช่ไหมไอ้อย่างนี้มันเรียกว่า majority rule minority right ยังไงคุณฟังสิถ้าฟังแล้วเนี่ยคิดว่าสิ่งที่ minority หรือเสียงข้างน้อยทั้งหลายมีเหตุมีผลคุณก็ต้องฟัง คุณก็ต้องโหวตให้เรามั่ง ปรากฏว่า ประธานกรรมาธิการบอกว่าของเรามีสิ่งที่เรียกว่า party caucus ดิฉันนึกเป็น party circus อยู่เรื่อยเลย บอกเอ๊ะเขาพูดอะไรนะเขาเป็น party caucus คือมีการปรึกษาหารือกันในพรรคแล้วว่าจะสนับสนุนบอกเอาเฮ้ยอย่างนี้ตกลงต่อไปประชาชนอย่าไปเลือกเลย500คนคุณเลือกมาจังหวัดละคนก็พอแล้วเพราะว่าเขาฟังเสียงของพรรคเขาไม่ได้ฟังเสียงประชาชน ใช่ไหมแล้วในเมื่อถ้าแบบจะฟังเสียงของพรรคอย่างเดียวเป็น party caucus หรือ party circus เนี่ยนะฮะ ก็จะไปเสียเงินทำไม300คน500คนคุณก็จ่าย77คนก็พอแล้วใช่ไหมเอาพอเป็นธรรมเนียมเพราะว่าเวลานี้เนี่ยสภามันก็เป็นที่ประกอบพิธีกรรม ใช่ไหมพิธีกรรมสวดญัต นะสวดญัตตินะคะญัตติเวลาเขาจะบวชเบิดอะไรพวกนี้นะเราก็บอกสวดยัด ไม่รู้ยัดอะไร นะคะในสภาเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีความหมายอะไรคือสภาก็เป็นเพียงแต่ที่ประกอบพิธีกรรมให้เป็นไปตามเจ้าของพรรคที่เขาต้องการ ใช่ไหม พอเจ้าของพรรคต้องการอะไรก็อาศัยพวกนี้เป็นเสียงอะไรพวกนี้มาโหวตกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่า มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะถ้าสภามันควรจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงให้มากกว่านี้แต่ดิฉันคิดว่าสิ่งที่ศาล รับเรื่องนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าสมควรแล้วแล้วก็ต้องบอกว่า ถ้าจะบอกว่าผู้ที่ให้รัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย ถ้าเราไปดูในพระราชปรารภนะเริ่มต้นจากบทสุภมัสดุเนี่ย ท่านจะเห็นได้ชัดเลยว่า พอไล่มาหมดว่าตั้งแต่ว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยยกร่างขึ้นมาโดยมีสาระสำคัญเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกันของประชาชนชาวไทยดิฉันกำหนดดูคร่าวๆเนี่ยน่าจะแยกได้ประมาณสัก8เรื่องนะฮะ เรื่องที่1ก็คือว่า1ทำรงรักษาไว้ซึ่งเอกราชและความมั่นคงของชาติ ประการที่2คือทำนุบำรุงรักษาศาสนาทุกศาสนาให้สถิตสถาพร ประการที่3คือเทิดทูนพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและเป็นมิ่งขวัญของชาติ ประการที่4การยึดถือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้เป็นวิธีทางในการปกครองประเทศ ประการที่5การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ประการที่6ให้ประชาชนมีบทบาทและมีส่วนร่วมในการปกครองและตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอย่างเป็นรูปธรรม นะคะ ประการที่7กำหนดกลไกสถาบันทางการเมืองทั้งฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารให้มีดุลยภาพและประสิทธิภาพตามวิถีการปกครองแบบรัฐสภาประการสุดท้ายคือให้สถาบันศาลและองค์กรอิสระอื่นๆสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้โดยสุจริตเที่ยงธรรมเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาบอกเขาไม่แตะ หมวด2คือหมวดพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องของการสืบสันตติวงศ์แล้วก็การตั้งองคมนตรีแต่ในหมวดหนึ่งซึ่งเป็นหมวดที่สำคัญมาก เขาไม่รักษาหลักการไว้นะคะ แล้วก็หมวดอื่นๆอย่างที่หลายท่านพูดว่าหมวดพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยกระจายอยู่ใน ทุกๆหมวด นะในการบริหารเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ดร.เกียรติศักดิ์พูดก็คือว่า พระมหากษัตริย์ท่านก็ทรงเป็นปวงชนตัวแทนของปวงชนชาวไทยในระบบที่มันเป็นประเพณีของเรามาเป็น อเนกนิกรสโมสรสมมุติอะไรขึ้นมาใช่ไหมฮะมหาชนสมมุติเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนนี้เนี่ยเน้นคิดว่า ในบทราชปรารภเนี่ยหลังจากที่ยกร่างขึ้นมาโดยสสร.สภาร่างรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยก็ได้ทูลเกล้านะคะก็เขียนอย่างนี้ว่าประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติจึงนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธย ให้ประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยสืบไป ทรงพระราชดำริว่าสมควรพระราชทานพระบรมราชานุมัติตามมติของมหาชน เพราะฉะนั้นในบท พระราชปรารภอันนี้ก็คือหมายถึงว่า ผู้ให้ รัฐธรรมนูญคือพระบรมราชานุมัติบวกมติมหาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรอื่นๆทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยเป็นองค์กรที่รับอำนาจตามรัฐธรรมนูญเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นรัฐสภาไม่ว่าจะเป็น รัฐสภาฝ่ายบริหารศาลองค์กรอิสระทุกหน่วยงานทั้งหมดคุณมีอำนาจที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณจะหัวหมอมาแก้มาตรา291ซึ่งเป็นเครื่องมือให้คุณแก้ไขรัฐธรรมนูญเอามายกเลิกมาเชือดคอตัวเองอะไรแบบนี้ดิฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันขัดหลักการอยู่แล้ว นะฮะตรงนี้ดิฉันคิดว่าเป็นสิทธิของประชาชนที่จะปกป้องรัฐธรรมนูญเพราะว่า อะไรคะ เรายังไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่เขาจะแก้เนี่ยแก้อะไรแต่อย่างน้อยที่เราเคยได้ยินจากสิ่งที่คุณทักษิณและคุณวัฒนาเมืองสุขพูดก็คือ รัฐธรรมนูญ2550นี้มาตราที่ใช้ไม่ได้เลยคือมาตรา67ซึ่งเป็นเรื่องของการคุ้มครองสิทธิของประชาชนนะคะ เขาบอกว่ามาตรานี้เนี่ยเป็นการให้ ผลประโยชน์ของท้องถิ่นมาอยู่เหนือผลประโยชน์ส่วนกลาง ใช้ไม่ได้ เอ้าไอ้ผลประโยชน์ส่วนกลางมันก็ผลประโยชน์นักการเมืองสิแต่ผลประโยชน์ท้องถิ่นเอามาอยู่เหนือผลประโยชน์นักการเมืองไม่ได้เฮ้ยเรื่องอะไรอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจของท้องถิ่นต้องอยู่เหนือส่วนกลางจะต้องทำตามมติของประชาชนทั้งหมดไม่ใช่ว่าบอกเฮ้ยไอ้พวกท้องถิ่นเนี่ยคุณถอยไป ใช่ไหมฉันจะกินแล้ว ใช่ไหมคุณออกไปคุณเลือกฉันเสร็จแล้วคุณออกไปเลยเพราะว่าฉันสัมปทานอำนาจแล้วอธิปไตยของคุณถูกสัมปทานเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมฮะอันนี้ดิฉันเองคิดว่ามันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นแล้วก็มาตรา190นะถ้ามาตรา190ยังคิดว่ามันมีหลายมาตราที่มันขัดแข้งขัดขา นะถ้าไม่มีมาตรา190ป่านนี้ก็อุตภเปาก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วก็จริงๆตอนนี้ก็คือ ที่ดินทับซ้อนในทะเล ที่ดินทับซ้อนทั้งหลายเนี่ยเรียบร้อยหมดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลองไปดูเถอะเรื่องพลังงานนะคะมันเป็นหัวใจ ของรัฐบาลชุดนี้ของคุณทักษิณเราย้อนกลับไปดูสมัยที่คุณทักษิณมาเป็นนายกรัฐมนตรีสองกระทรวงที่เขาตั้งขึ้นมาคืออะไรกระทรวงพลังงานและกระทรวง ICT กระทรวง ICT ก็เพื่อธุรกิจในปัจจุบันสมัยนั้นของเขาส่วนพลังงานคือธุรกิจในอนาคตซึ่งกลายเป็นปัจจุบันในวันนี้ เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันคือการที่คุณจะรวบอำนาจ ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ รัฐธรรมนูญใหม่เพื่ออะไร การจัดสรรอำนาจใหม่เพื่ออะไรเพื่อคุณจะได้เข้าไปล้วงทรัพยากรใช้อำนาจในการกำกับทิศทางการพัฒนาใช้ทรัพยากรทั้งหลายแทนประชาชนเพราะฉะนั้นประชาชนทั้งหลายนะคะท่านมีตัวแทนไม่ใช่ตัวแทนที่เป็นปากเป็นเสียงให้ท่านนะคะท่านอาจจะมีตัวแทนมาเป็นปากเป็นท้องแทนท่าน นะแล้วเพราะฉะนั้นท่านจะพอใจไหมถ้าท่านแบบแก้ไปเถอะไม่เป็นไรใช่ไหมเราถือว่าสภาเป็นใหญ่มันเป็นใหญ่แล้วมันไม่ได้มาเป็นปากเป็นเสียงให้เรานะเป็นปากเป็นท้องแทนเราท่านจะเอาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิทธิของประชาชนที่จะต้องปกป้องรัฐธรรมนูญดิฉันก็พูดมาตั้งแต่ตอนอภิปรายแล้วนะคะว่า แก้เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเจอกันไม่ใช่เรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่เรื่องนี้ถึงศาลรัฐธรรมนูญแน่ แต่สิ่งที่น่าเสียใจคือในระดับเด็กๆเขายังมีครูอังคณาคอยชี้ถูกชี้ผิดให้นะ แต่ว่าในระดับของบ้านเมืองเนี่ยถ้าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่สามารถเป็นครูอังคณาให้กับพวกเราเนี่ยโอ้ก็ไม่รู้จะ ไปหาครูไหนแล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นขบวนการเติบโตของประชาชนนะคะเราอาจจะทะเลาะกันในตอนนี้อะไรเยอะแยะไปหมดจริงๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ย ต่างประเทศเขาผ่านมาแล้วทั้งนั้นแหละ ไอ้ตุลาการพิวัตรที่เรามาด่ากันป่านี้เนี่ยสมัยก่อนอเมริกาเขาก็ด่าศาลกันแหลกลานเยอรมันเขาก็ด่ากันแหลกลานจนในที่สุดเนี่ย เขาถือว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกลายเป็นองค์กรที่สามารถพิทักษ์ปกป้อง กติกาสูงสุดของบ้านเมืองเพื่อรักษาประโยชน์ของประชาชนเพราะฉะนั้นเน้นคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นกระบวนการเติบโตของพวกเราของประชาชนไทยไม่น่ารังเกียจอะไร เราก็ ไม่ต้องไปอะไรมากเราก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะค่อยๆทำให้ทุกอย่างเข้ารูปเข้าร่างแล้วก็คิดว่ามาตรา 68 เนี่ยในสมัยปี 40 ก็ไม่เคยใช้กันมาก่อนนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ใช้ยังก็สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือนะคะเครื่องมือเราจะใช้ไม่เป็นถ้าเราไม่ได้ฝึกใช้เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะขอบคุณ บรรดาหัวหมอทั้งหลายนะคะที่ทำให้เราได้ฝึกใช้เครื่องมือเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปว่ากันนะเชื่อว่าเมื่อเราฝึกใช้เครื่องมือแล้วเนี่ยเรียนเชื่อว่าประชาชนก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นแล้วก็รู้ว่าให้ต่อไปถ้ามีใครจะมาหัวหมออะไรเนี่ยเราจะมีเครื่องมืออะไรบ้างในการที่จะต่อสู้ต่อไป นะคะก็เรียนก็ คงขอพูดแค่นี้นะคะส่วนคนอื่นจะพูดไงก็ว่าต่อไปขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปอาจารย์คมสันและมีท่านวรก่อนจะปิดท้าย เมื่อคืนผมฝันต่ออีกนิด